ติดตั้งโซลาร์เซลล์กำลังการผลิตเท่าไหร่ จึงจะเหมาะสมกับบ้านเรามากที่สุด หยิบบิลค่าไฟของคุณขึ้นมา แล้วดูคลิปนี้ให้จบค่ะ สวัสดีค่ะ วาวานะคะ ก่อนอื่นถ้าไม่อยากพลาดทุกความรู้เรื่องพลังงานและโซลาร์เซลล์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขณะนี้ที่วากำลังทำคอนเทนต์อยู่ ราคาค่าไฟบ้านก็เพิ่มขึ้นไปอยู่ที่ 4 บาทต่อหน่วยแล้วค่ะ และช่วงนี้ก็อากาศร้อนสุดๆไปเลยค่ะ แต่พอจะเปิดแอร์แล้วหันไปเห็นค่าไฟ 4 บาทต่อหน่วย ก็แทบจะไม่อยากเปิดกันเลยล่ะใช่ไหมล่ะคะวาก็เลยสนใจที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์ขึ้นมา และถ้าใครสนใจที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์เหมือนกัน ก่อนอื่นจะต้องรู้จักกับพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าภายในบ้านของตัวเองก่อนนะคะ และรวมถึงต้องรู้จักกับพฤติกรรมการทำงานของโซลาร์เซลล์ด้วยค่ะ ซึ่งวาได้อธิบายเอาไว้ในคลิปก่อนหน้าสามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วหยิบบิลค่าไฟของคุณขึ้นมาค่ะ ว่าจะพาไปหากำลังการติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่เหมาะสมกับบ้านของทุกคนด้วยบิลค่าไฟใบเดียวค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เมื่อหยิบบิลค่าไฟของเราขึ้นมาแล้ว เราจะต้องรู้ก่อนค่ะว่าในบิลค่าไฟบอกอะไรเราบ้าง โดยปกติแล้วบิลค่าไฟทั้งการไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนค่ะ ส่วนที่ 1 คือข้อมูลทั่วไป ตรงส่วนนี้จะบอกถึงข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้ไฟฟ้า รวมไปถึงวันและเวลาอ่านหน่วยค่าไฟฟ้าประจำเดือนค่ะ ส่วนที่ 2 คือข้อมูลการใช้ไฟฟ้าค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยตัวเลขอ่านครั้งก่อน คือหน่วยไฟฟ้าที่เราใช้ในเดือนก่อนๆ และตัวเลขอ่านครั้งหลัง คือจำนวนหน่วยค่าไฟฟ้าที่เราใช้ในเดือนล่าสุด และนำมาบวกกับเดือนที่ผ่านมาค่ะ และอีกจุดหนึ่งก็คือจำนวนหน่วยค่าไฟที่เราใช้ในเดือนนี้ค่ะ ส่วนสุดท้ายคือค่าไฟฟ้าที่เรียกเก็บ ซึ่งจะบอกค่าต้นทุนการผลิตไฟฟ้า ค่าบริการรายเดือน ค่า FT และค่าภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ค่ะ เมื่อรู้แล้วว่าบิลค่าไฟบอกอะไรเราบ้าง ทีนี้เรามาดูกันที่ปริมาณค่าไฟที่เราใช้ และราคาที่เราจะต้องจ่าย เพราะตรงนี้คือส่วนที่สำคัญมากสำหรับการติดตั้งโซลาร์เซลล์ค่ะ ปกติแล้วโซลาร์เซลล์กำลังการติดตั้ง 1 กิโลวัตต์จะสามารถช่วยลดค่าไฟได้ที่ประมาณ 40% ต่อเดือนค่ะ ทางนี้ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าของบ้านแต่ละหลังด้วยนะคะ โดยใช้สูตรในการคำนวณคือจำนวนหน่วยค่าไฟต่อเดือน หารด้วยจำนวนวันใน 1 เดือน แล้วคูณด้วยเปอร์เซ็นต์ค่าไฟที่โซลาร์เซลล์สามารถช่วยลดลงได้ หารด้วยชั่วโมงที่โซลาร์เซลล์จะผลิตพลังงานไฟฟ้าได้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ ซึ่งเมื่อดูจากบิลค่าไฟของวาแล้ว ตัวเลขที่ได้นั่นก็คือ 953 หารด้วย 30 คูณด้วย 40% แล้วหารด้วย 4 ค่ะ ตัวเลขที่ได้จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ 3.17 มีหน่วยเป็นกิโลวัตต์ค่ะ ตัวเลขที่เป็นทศนิยมแบบนี้จะต้องปัดลงนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้โซลาร์เซลล์ผลิตพลังงานไฟฟ้าเกิน ในวันที่เราใช้ไฟฟ้าน้อยค่ะ ส่วนคงว่าจะปัดไปอยู่ที่ 3 กิโลวัตต์หรือ 2.5 กิโลวัตต์ค่ะ ส่วนสูตรที่วาให้สามารถนำไปคำนวณกับบิลค่าไฟของทุกบ้านได้เลยนะคะ เมื่อได้กำลังการติดตั้งที่เหมาะสมแล้ว เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า การติดตั้งโซลาร์เซลล์จะสามารถช่วยประหยัดค่าไฟได้เดือนละกี่บาทค่ะ วิธีคิดก็ง่าย ๆเลยค่ะทำตามสูตรนี้ได้เลยค่ะ เอากำลังการติดตั้งคูณด้วยจำนวนชั่วโมงแดดที่โซลาร์เซลล์สามารถผลิตไฟฟ้าได้เต็มประสิทธิภาพ แล้วคูณด้วยราคาค่าไฟต่อหน่วยที่การไฟฟ้าเรียกเก็บ และคูณด้วยจำนวนวันใน 1 เดือนค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้คือราคาประมาณการค่าไฟที่จะสามารถช่วยลดลงได้ต่อเดือนค่ะ ถ้าดูจากบิลค่าไฟของวา ว่าจะติดตั้งโซลาร์เซลล์อยู่ที่ 3 กิโลวัตต์ค่ะ ก็จะได้ตัวเลขดังนี้ค่ะ นำ3คูณกับ 4 คูณกับ 4 และคูณด้วย 30 จะได้เท่ากับ 1,440 บาทค่ะ เมื่อนำไปลบกับบิลค่าไฟที่วาจะต้องจ่ายในแต่ละเดือนนั่นก็คือตัวเลข ลบด้วย 4,322.14 ค่ะ ก็จะได้ผลลัพธ์อยู่ที่ 2,882.14 บาทค่ะ นี่คือราคาค่าไฟที่วาจะต้องจ่ายในแต่ละเดือนเมื่อติดตั้งโซลาร์เซลล์แล้วค่ะ ซึ่งจะเห็นได้เลยนะคะว่าการติดตั้งโซลาร์เซลล์สามารถช่วยประหยัดค่าไฟได้จริงค่ะ แต่นี่เป็นเพียงแค่การประมาณการคร่าวๆนะคะ สุดท้ายแล้วจะต้องขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าของแต่ละบ้าน ว่าสัมพันธ์กับการทำงานของโซลาร์เซลล์ด้วยหรือเปล่าค่ะ เห็นไหมคะ แค่มีบิลค่าไฟแค่ใบเดียว ก็สามารถติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่เหมาะสมกับบ้านของเราได้แล้ว แต่ทั้งหมดเป็นเพียงแค่การประมาณการคร่าวๆเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจมีขยับขึ้นขยับลงเล็กน้อย ตามการใช้ไฟฟ้าของแต่ละบ้านค่ะ หรือถ้าอยากปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนการติดตั้งโซลาร์เซลล์ทาง Irradiance Solar ก็มีทีมงานที่ให้คำปรึกษาที่เชี่ยวชาญให้บริการด้วยนะคะ ถ้าสนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็สามารถติดต่อมาตาม contact ที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ว่าต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย